สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สวนไผ่คุณชัยนะครับผมวันนี้จะมาแนะนําการปลูกไผ่นะครับไผ่ตรงลืมแล้งที่ผมปลูกตัวนี้นะครับกอนี้ปลูกได้18เดือนนะครับคุณผู้ชมครับก็ดูความโยกของหนอนะครับตัวนี้เป็นไผ่ตรงลืมแแรงสายพันธุ์ตรงอินโดนะครับลักษณะเด่นๆของไผ่พันธุ์นี้ก็คือว่าโคนมันจะอูมนะครับโคนมันจะอูมแล้วก็หน่อจะอ้วนนะครับเหมือนหน่อนี้ก็ได้ประมาณกิโลหนึ่งนะครับถ้าเกิดหน้าแล้งแบบนี้ก็ส่งกิโลละ40บาท นะครับคุณผู้ชมครับดูครับความดกของหนอนนะครับสําหรับคุณผู้ชมที่คิดจะปลูกไผ่นะครับมีข้อแนะนําอย่างหนึ่งก็คือว่ากอไผ่ที่เราปลูกเนี่ยอย่าเอาลำไว้เยอะเด็ดขาดนะครับสูงสุดที่ควรไว้ก็แบบนี้ครับเหมือนผมก็ไว้สูงสุดก็คือแค่3ามสี่ลำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไว้ลำเยอะเท่าไหร่เนี่ยหนอมันจะเกิดน้อยนะครับหนอจะไม่ดกนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกออื่นกันนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อย่างเช่นกรณีนะครับผมก็ไว้แค่สามลำนะครับนอกนั้นก็ลูกมันก็จะเกิดมาหน่อใหม่ก็จะเกิดมาอันนี้เป็นหน่อแม่ที่เอามาปลูกนะครับพอจริงจริงแล้วเนี่ยพอหน่อลูกขึ้นมาเนี่ยเราก็ไว้ลำไว้ลำแล้วก็สามารถเอาหน่อแม่ออกได้นะครับแบบเนี้ยเดี๋ยวอีกสักสองวันก็ตัดได้แล้วนะครับหน่อหน่อขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นตรงอินโดนะครับดูกรณีอ่าอันนี้มีสองลำนะครับอันนี้มี2ลำผมก็จะไว้ลำอีกลำหนึ่งนะครับให้มันเป็นสามลำก็ดูความดกของหน่อนะครับ อันนี้อีกสักสองพันก็ตัดได้หมดครับกลุ่มนี้นะครับผมครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะปลูกไผ่นะครับก็ติดต่อนะครับแล้วก็โทรมาปรึกษาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างของ u t u b e นะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สวนไผ่คุณชัยนะครับจะพามาดูการปลูกไผ่ตรงลืมแแรงนะครับตรงลืมแล้งตอนนี้เป็นตรงลืมแล้งสายพันธุ์ตรงไต้หวันนะครับ หรือว่าไผ่กิมซุ่งนั่นเองนะครับลักษณะเด่นๆของไข่พันุ์นี้ก็คือว่า,าตรงโคนเนี่ยจะไม่จะไม่อวบจะไม่อ้วนนะครับหน่อจะเป็นเรียวๆขึ้นมานะครับหนอนี้ก็ได้น่าจะได้สักประมาณ5ขีดนะครับถ้าเกิดหน้าแล้งก็จะส่งอยู่ประมาณ30บาทนะครับดูความโดกของหน่อครับคุณผู้ชมกรอนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตัดได้นะครับพรุ่งนี้ก็ตัดได้1 2 3 4งี่ห้าก็ห้านอที่จะตัดได้พรุ่งนี้นะครับแล้ววันต่อไปก็จะมีหน่อเล็กๆแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ ไอ้ที่สคัญนะครับสาหรับคุณผู้ชมที่ปลูกไผ่นะครับก็อย่าไว้ลําเยอะนะครับสูงสุดที่ควรจะไว้ก็3ามลำสี่ลำนะครับหรือสูงสุดจริงๆก็ไม่เกินล้าลำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลําเยอะเท่าไหร่นะครับการออกหน่อจะไม่ดีนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ปลูกได้2ปีนะครับตอนนี้มาดูก่อนนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่ถึงปีนะครับปลูกใหม่อันนี้ลงใหม่นะครับก็ลําก็ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเอาออกสองหน่อแล้วก็จะเอาไว้หนึ่งหนอนะครับให้มันเป็นต้นแม่นะครับ เรตอนนี้ต่อครับอ๋อมีเห็ดเกิดด้วยต่นี้กินไม่ได้นะครับแต่เอาไม้กินได้ครับคุณผู้ชมอันนี้เราก็ไว้สามลำพอครับที่เหลือเนี่ยพรุ่งนี้ตัดได้หมดครับอย่างเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยตัดได้หมดครับอันนี้นะครับลักษณะเด่นของไผ่กินซุ้งก็คือต้นมันจะอ่าจะไม่อูมนะครับลักษณะเรียวแหลมๆแบบนี้ขึ้นมาคล้ายๆขวดขวดน้ําอารมณ์ครับลักษณะแบบนี้นะครับนะครับก็ไว้สามลำพอนะครับสําหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะปลูกไผ่นะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับครับผมขอบคุณมากครับ